ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี คุณยายอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรณัฐวัฒน์กวีธีรรัตน์ และกัลยาณมิตรพิมนารา กวีธีรรัตน์ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังพันเต
ตัสสา
ตัสสา
ปัจจทัสสะวัสสะ
ปัญจทสะวัสสะ
สตายุกะกาเล
สตายุกะกาเล
มหารัตนะอุปาสิกาจันทัง
มหารัตนะอุปาสิกาจันทัง
นามะอะคารัง
นามะอะคารัง
สปะริวารัง
สาปาริวารัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
วิวิทกิจจปสุตานัง
วิวิทากิจจปสุตานัง
อาวะสทัฏฐายะ
อาวะสถัตถายะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
วิวิทกิจจปสุตานัง
วิวิทากิจจปสุตานัง
อาวสัทธัตถายะ
อาวะสถัตถายะ
อะคารัง
อาคารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
คุณยายอาจารย์
คุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
อาคารหนึ่งร้อยสิบห้าปี
คุณยายอาจารย์
คุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนี้
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนี้
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
เพื่อเป็นที่พักอาศัย
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งหลาย
แก่เจ้าหน้าที่อาสา
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรปุญญิสาเสรีวัฒนวุฒิและกัลยาณมิตรธัญพรเสรีวัฒนวุฒิขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจนิ่งๆเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติด ฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเราขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสสตุมาเตภวรวันตรายโย
สุขี
ทีคายุโกภวสัพพิติโย
วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมา
เตภวรวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสสตุมาเตภวรวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุวัฏโก ธนวัฏโก
สิริวัฒโก
ยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเว ราโส กาสตุจุปา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเส ติ ธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
โนจะภว
ขังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวเส ทิยภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทีภวันตุเต
ภวันตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเว นัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ วตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนัมมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ